สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก นิยายเสียงวันนี้เรื่อง พี่สาวเพื่อนสอนให้ดูดหอย อี พี สองค่ะ เล่าโดยแหม่มเจ้าป่า ขอให้มีความสุขกับการรับฟังนะคะ หลังจากเหตุการณ์ที่ศาลาวันนั้น ที่ต้นหอมแกล้งให้เจมส์ดูดหอยจุ๊บจนเมื่อยกรามไปหมดทำให้ทั้งคู่ กลับสนิทสนมกันเร็วขึ้น ต้นหอมมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ถึงแม้เธออายุมากกว่าสองปี แต่เจมส์ดูเป็นผู้ใหญ่ และที่สำคัญเขาช่างหล่อเหลือเกิน หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ฟางน้องชายของต้นหอมเริ่มสังเกตเห็นทั้งคู่ชอบพูดจาแปลกๆกัน แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เจมส์มักจะเผลอเกาะหลัง และไหล่ของต้นหอมเวลาเดินไปไหนด้วยกัน ต้นหอมรีบปรามทุกครั้ง และวันนี้เป็นโอกาสเหมาะ เพราะฟางมีธุระในเมืองอีกแล้ว เจมส์ ผมมีธุระด่วนในเมืองต้องจัดการนะ คุณอยู่กับพี่หอมก็แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่หอมจะพาเจมไปเที่ยว เจมหัวเราะแบบสบายใจ อยู่ไปเลย สบายเลย ไอ ไออยู่กับพี่สาวอยู่ได้ ซึ่งคำตอบนี้ฟางก็รู้อยู่ในใจอยู่แล้ว เขากำลังเดินไปที่จอดรถ เสียงเรียกดังมาจากในครัว อย่าเพิ่งไป รอพี่แป๊บหนึ่ง ฟางหยุดหันไปมองต้นหอมที่เดินออกมาจากครัว ส่งกระดาษที่เขียนรายการยาวเหยียดให้น้องชาย ฟางพี่ฝากซื้อของหน่อย ซื้อให้หมดตามนี้นะ พี่จำเป็นต้องใช้ ฟางชำเลืองมองรายการที่เธอสั่ง อุทานออกมาดังๆ โอ้โห พี่หอม ขนาดนี้จะกินเป็นเดือนเลยนะ พอดีมืดกันพอดี แต่หอมเธอกลับกำชับ ต้องซื้อให้ได้ ไม่ครบไม่ต้องกลับนะเธอ เธอพูดด้วยเสียงอันเด็ดขาด แล้วเดินหันหลังกลับเข้าครัวไป เจมหันหน้ามายิ้มเย้ย ตามหลังต้นหอมไป ทั้งคู่กำลังลองเมนูใหม่เพื่อที่จะให้เจมลองกิน คุณกำลังทำอาหารอะไรครับ เขายืนมองมะม่วงที่วางอยู่ตรงหน้า วันนี้จะทำข้าวเหนียวมะม่วงกับผัดไทยค่ะ เราจะไปนั่งกินที่ศาลาริมสระกันนะคะเจมส์ ฝนคงไม่หลงฤดูอีกนะวันนี้ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทั้งคู่จัดแจงเอาอาหารใส่ตะกร้าออกไปปิกนิกที่ศาลาริมสระทันที วันนี้บรรยากาศรอบข้างช่างดีจริง มีทั้งวัวควายหลายฝูงเดินปะปนกัน นกที่บินลงมากินน้ำที่ขังเป็นแอ่งหลังฝนตก ยังมีนกกระสาสีขาวคอยาวขายาว เหยียบย่ำไปบนน้ำก้าวเดินอย่างช้าๆอย่างระมัดระวัง ปากคอยจวกจิ้มเอาหอยปูปลา เจมนั่งมองภาพนี้แล้วหลงไหลในธรรมชาติโดยเฉพาะ ภาพต้นหอมที่กำลังบรรจงปอกมะม่วงอย่างช้าๆ เป็นสิ่งที่เขากำลังหลงไหลกว่าอะไรทั้งหมดขณะนี้ เจมกำลังหลงรักเธอเข้าแล้ว เขาชอบทุกอย่างที่นี่ ผมชอบจริงๆ เจมเผลอหลุดปากพูดออกมา ต้นหอมวางมีดหันไปถาม หลงรักอะไรคะเจม เจมรีบเฉยไฉ รักวัวรักควาย รักวิวครับ ถ้าอย่างนั้นเจมคุณย้ายมาอยู่ที่นี่เลยสิ หอมรีบแย่ดูเชิง ผมอยากมาอยู่ที่นี่กับต้นหอม ถ้าคุณต้นหอมอนุญาต ต้นหอมไม่พูด ยื่นจานผัดไทยส่งให้ อ้าว คุณต้องกินผัดไทยก่อนนะคะ แล้วจึงค่อยกินข้าวเหนียวมะม่วงตามทีหลัง เอากินตอนนี้เลย ร้อนๆนี่แหละถึงจะอร่อย ครับ เอายื่นมือไปรับ และมองดูเธอที่ใช้ตะเกียบคีบผัดไทยเข้าปากอย่างคล่องแคล่ว แต่เขากลับทำทุลักทุเลแต่พยายามจนผัดไทยหมดจาน โอ้ ผัดไทยอร่อยมากครับ คุณทำเก่งจริงๆ คุณหอม เธอยิ้ม แล้วก็ส่งจานมะม่วงให้อีก พร้อมกับบอกวิธีการกิน เธอนั่งดูเขาด้วยใบหน้าที่เต็มด้วยความสุข ในใจเธออยากทำอาหาร ให้เขากินทุกวันตลอดไป เพราะเธอเองมีความคิดไม่ต่างจากเจมส์ตอนนี้เลย พระอาทิตย์ชิงไปเร็วอีกครั้ง มืดเริ่มกล้ำกลายเข้ามา ต้นหอมหยิบตะเกียงโบราณที่เตรียมมาจุดให้แสงสว่าง ไฟสลัวสลัวเพิ่มอารมณ์ แต่มองไม่เห็นวิวรอบข้าง เจมส์กลับมามองวิวบนใบหน้าของเธอแทน คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมากครับ เขายื่นมือไปลูบแก้มเธอเบาๆ ต้นหอมยิ้ม ถึงเธอจะเป็นคนทันสมัย แต่ก็อดเขินไม่ได้ เขาเลื่อนจมูกมาใกล้หน้าเธอ ท่ามกลางแสงไฟสลัวๆ แต่ก็ยังพอมองเห็นดวงตาสีฟ้าอ่อน จมูกที่โด่งของเขาอยู่ที่แก้มของเธอแล้วขณะนี้ เจมส์กระซิบเบาๆ ผมรักคุณ จากนั้นค่อยๆเลื่อนปากมาประกบที่ริมฝีปากของเธออย่างนิ่มนวล จะเคยจูบปากกับแฟนคนไทยแต่กับต่างชาตินี่เป็นครั้งแรก และตื่นเต้นจนปากเธอสั่นเกร็ง แทบขยับปาก โต้ตอบไม่ไหว พี่ต้นหอม เสียงฟางเรียกตะโกนมาแต่ไกล ทั้งคู่รีบผละออกจากกัน ต้นหอมเธอถอนหายใจยาวที่น้องชายมาช่วยชีวิตทัน ฟางเดินมาถึงศาลา รีบต่อว่าทันที พี่ต้นหอม มืดแล้วไม่เห็นกลับบ้าน เลยออกมาดู กำลังจะกลับพอดี ใช่ใช่เรากำลังจะกลับ เจมช่วยเสริม ต้นหอมกุลีกุจอรีบเก็บข้าวของเพื่อกลบเกลื่อนอาการพิรุธ ฟางยืนฟังนิ่งไม่โต้ตอบ ระหว่างทางกลับ พี่หอม ฟางมีอะไรจะอวดด้วยล่ะ หอมยื่นมือ ไหนส่งมาสิ อะไรล่ะ ฟางฟาดมือลงบนฝ่ามือเธอเบาๆ ไม่ใช่ที่นี่ครับที่บ้าน ฟางได้แต่เดินอมยิ้ม ครั้นถึงบ้าน หญิงสาวคนหนึ่งนั่งรอที่ระเบียงด้านนอก ฟางนั่นใครอะมานั่งอยู่ที่ระเบียง เพื่อนฟางหรือเปล่าหรือเข้ามาหาใคร อ๋อมากับฟางเองครับ นั่นแหละที่ฟางจะบอกพี่หอม แฟนฟางเองครับ เมื่อทุกคนทำความรู้จักกันแล้ว สักครู่ ฟางก็จูงมือแฟนสาวเดินลับเข้าไปในห้อง พี่สาวอย่างต้นหอมนั่งมองทำตาปริบๆ แต่สำหรับเจนแล้วดูเป็นเรื่องไม่แปลกสำหรับเขาเลย ทั้งคู่นั่งจ้องหน้ากัน ก่อนจะลุกแยกย้ายกลับเข้าห้องใครห้องมัน ต้นหอมได้แต่คิด อยากจะดึงแขนเจมให้เข้าไปในห้องนอนคุยกับเธอ เพราะเหตุการณ์ที่ศาลายังคงคาใจอยู่ อยากจะสานต่อความพัฒนา เพราะเธอเองจินตนาการไม่ออกว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เธอนอนกระสับกระส่ายทุรนทุราย พลิกตัวไปมา ทำอย่างไรก็บังคับตาให้หลับไม่ได้ จนได้ยินเสียงไก่ขันเป็นครั้งแรก เธอจึงเริ่มหมดเรี่ยวแรง และนอนเป็นคนสุดท้ายในเช้าวันต่อมา เธอเปิดประตูออกมาทุกคนมานั่งที่โต๊ะอาหารแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับ คุณหอม หลับสบายดีไหมครับ เสียงเจมที่กำลังยกกาแฟขึ้นดื่ม ดีค่ะ ต้นหอมสำรวจดูผัดผักกับข้าวผัดที่วางอยู่บนโต๊ะอาหาร ฝีมือใครทำเธอเหรอ เปล่าครับ พี่ต้นหอมแฟนผมเองครับ น่ากินใช่ไหมล่ะ ฟักแฟงนั่งอมยิ้มอยู่ข้างๆ ถ้าพี่หอมชอบ แฟงทำให้ได้ทุกอย่างค่ะพี่หอม พี่หอมคืนนี้ ผมไม่กลับบ้านนะครับ จะไปส่งฟักแฟงแล้วจะนอนค้างที่นั่น หอมไม่ตอบกลับไปมองหน้าเจมที่กำลังดื่มกาแฟอยู่ เหมือนกำลังมีแผนในใจอยู่แล้ว ค่ำคืนอันแสนหวานหลังจากที่ฟางออกจากบ้านไปแล้ว ฟ้าเหมือนมีตา ส่งสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงบนต้นตาลข้างถนน ทำให้ไฟฟ้าดับพรึบ พร้อมกันทั้งหมู่บ้าน ต้นหอมหยิบตะเกียงโบราณมาจุด ทั้งคู่นั่งคุยกันที่โซฟา คุยไปมาเริ่มขยับมาต่อความสัมพันธ์ เธอรอโอกาสนี้มานานแล้ว เธอจึงไม่ขัดขืนอะไร ทุกอย่างจึงดำเนินไปอย่างราบรื่น เจมส์ช้อนร่างต้นหอมขึ้นอย่างง่ายดาย วางร่างผอมเพรียวลงบนเตียงอย่างทนุถนอม เขาเริ่มถอดเสื้อผ้าเขาออกทีละชิ้น เธอเห็นรูปร่างที่มีกล้ามเป็นมัดๆ ท่ามแสงไฟที่สลัวสลัว เขาโน้มตัวมาจุมพิตเธอเบาๆอย่างทนุถนอม เธอพร้อมแล้ว แต่ใจเต้นระรัวโครมครามแทบหลุดออกมา เขาจูบแก้มซ้ายขวาและริมฝีปากเธอ เธอปรับการหายใจแทบไม่ทัน เพราะเธอกำลังกลัวและประหม่า คิดว่าจะรับมือยังไงกับฝรั่งต่างชาติคนนี้ดี เพราะเธอไม่เคยต้องมือชายมาก่อน มีแค่แฟนเท่านั้น แต่นี่เจมส์ก็เป็นฝรั่ง เธอจึงเกิดการกลัวจากการจินตนาการถึงอาวุธประจำกายของเขา เธอต้องแย่แน่ๆ เธอเริ่มตัวสั่น แต่ใจก็สู้ แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เธอคิด เขาช่างทนุถนอมเธออย่างดีที่สุด จนเธอคิดไม่ถึง มีความสุขเคล้าน้ำตา จนเธอต้องร้องขออีกครั้งอีกครั้ง จนเช้า คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกดติดตามด้วยค่ะ